ตอนแรกที่กดสั่งซื้อมานะคะ ก็กังวลเหมือนกันว่าน้องจะนอนไหมเพื่อนๆโอ้ยคุ้มแล้วตอนนี้คือคุ้มแล้วค่ะเนี่ยค่ะกลางวันก็คือนอนหลับยาวๆในบ้านเลย แล้วก็เดินเข้าเดินออกแบบนี้ทั้งวันค่ะ ส่วนตอนกลางคืนนะคะหนาวๆแบบนี้นะคะ ตัวนี้ก็ช่วยได้เลยเพื่อนๆบ้านน้อยหลังนี้นะคะ เป็นบ้านสำหรับสัตว์เลี้ยงนั่นเอง ได้ทั้งน้องหมาน้องแมวหรือสัตว์เลี้ยงชนิดอื่นๆที่มีน้ำหนักตัวไม่เกิน สิบหก กิโลกรัมค่ะ ไซส์ที่แอเลือกมานะคะ เป็นไซส์ เอ็กซ์ เอ็กซ์ แอล ตัวนี้มีไซส์เล็กกว่านี้ด้วยนะคะ เอ็กซ์ แอล นั่นเองเพื่อนๆก็คือเขาสามารถที่จะเอามาประกอบรวมกันแล้วกลายเป็นบ้านหลังหนึ่งแบบนี้เลย มีทั้งพื้นนะคะ ผนังแล้วก็หลังคา ซึ่งสามารถแกะออกมาถอดล้างทำความสะอาดได้ แล้วประกอบกันเข้าไปได้อย่างง่ายดายมากๆเพื่อนๆวัสดุจะเป็นผ้าโพลีเอสเตอร์ค่ะเพื่อนๆค่ะ มีความบุนวมเล็กๆแบบนี้นะคะ ซึ่งเขาเรียกว่าเป็นฉนวนนั่นเอง มีฉนวนให้ถึงสามชั้น ในหน้าหนาวแบบนี้นะคะ ตัวฉนวนสามชั้นจะช่วยกันความหนาวเย็นจากด้านนอกไม่ให้เข้ามาด้านใน ซึ่งฉนวนมีทั้งหลังคานะคะ แล้วก็พื้นแล้วก็ผนังทั้งสามด้านสี่ด้านนี้เลยทุกคน เรียกได้ว่าเวลาหน้าหนาวก็คืออุ่นเลย เวลาหน้าร้อนนะคะ เขาก็จะกันความร้อนไม่ให้เข้ามา แล้วเรายังสามารถติดแอร์ให้เขาได้ด้วยการใส่ cooling pack หรือว่า cooling gel ตัวนี้ให้เขาได้ด้วยทุกคน เหมือนเป็นบ้านติดแอร์ได้เลยทุกคนค่ะ
มองจากมุมนี้นะจะเห็นว่าตัวใส่ เนี่ยค่ะมองจากมุมนี้นะคะ จะเห็นได้ว่าช่องใส่ cooling pack นะคะ มีให้ถึง สอง ด้านเลย เรียกได้ว่าติดแอร์ให้เย็นฉ่ำไปเลยในหน้าร้อนค่ะ และวิธีการทำความสะอาดที่ง่ายที่สุดนะคะ และทำได้บ่อยที่สุดก็คือการดูดฝุ่นนั่นเองเพื่อนๆ ดูดขนหมาขนแมวเศษดินเศษทรายนะคะ ได้หมดเลยเพื่อนๆไปซักก็ได้นะคะสำหรับตัวนี้นะ
หรือ
ซักล้างเลยเพื่อนๆขาจากนั้นก็ตากแดดให้แห้งแค่นี้เลย ง่ายมากๆค่ะนะคะ อย่างเช่นรอยเปื้อนโคลนนะคะ หรือว่าอาหารน้องเอาอาหารเข้าไปทานข้างในอย่างเงี้ยค่ะ ทุกคนก็สามารถที่จะถอดล้างได้เลยอ่ะง่ายที่สุดแล้วค่ะ กดซื้อมานะคะ ราคาประมาณ สี่ถึงห้า ใบแดงเท่านั้นนะคะเพื่อนๆ ดังนั้นก็ลองดูนะ ถ้าใครที่กำลังมองหาบ้านน้องนะคะ ที่สามารถพับเก็บได้ถอดล้างทำความสะอาดได้แบบนี้นะคะ ก็เรียกได้ว่าสะดวกสบายง่ายน้ำหนักเบา แล้วก็ขนย้ายได้ทุกที่เลยทุกคน เอาขึ้นรถก็ได้นะคะ สมมุติว่าเอาวางบนรถ คือเขารู้ที่เขานอน เขารู้ที่นอนเขาอยู่แล้วเนาะ เวลาอยู่บนรถก็คือไว้บนเบาะหรือไว้ตรงพื้น เขาก็เข้าไปนอนในในบ้านนี้เลยอะค่ะ เอาละค่ะ ตอนนี้เราทำความสะอาดเสร็จเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวประกอบให้ดูเลยทุกคน มันจะมีซิปโดยรอบเลยค่ะเพื่อนๆ ง่ายมาก เหมือนรูดซิปบนเสื้อกันหนาวหนึ่งตัวแบบนั้นเลย อารมณ์นี้เลยค่ะ แล้วมีความบุนวมเล็กๆแบบนุ่มๆอุ่นๆนะคะเพื่อนๆ เฮ้ยเอาว่าแบบคุณภาพคือได้มาเกินราคานะในความรู้สึกนะคะ ถือว่าคุ้มเลย แล้วคือน้องก็นอนอย่างที่คิดตอนแรกก็คือกังวลว่ากลัวเขาไม่นอน กลัวเขาแบบซื้อมาแล้วเขาจะชอบไหมอะไรเงี้ย เอ้ยปรากฏว่าได้นะนางนางนอนอยู่นะ คือดูเป็นสัดเป็นส่วนค่ะเพื่อนๆค่ะเหมือนเป็นบ้านของเขานั่นแหละเนาะสำหรับใครที่อยากได้นะคะ บ้านน้อยหลังนี้นะสำหรับสัตว์เลี้ยงทุกชนิดอย่างที่บอกเลย ก็ลองดูนะคะ กดเข้าไปดูได้นะคะ แอบแปะผลิตภัณฑ์ไว้ให้แล้วเนาะในตะกร้าซ้ายมือนะคะ ทุกคนก็กดเข้าไปจิ้มดูแล้วก็เลือกได้เลยว่าชอบไซส์ไหนนะคะ จะเป็นไซส์ เอ็กซ์ แอล นะคะ ก็ได้จะเป็นไซส์ เอ็กซ์ เอ็กซ์ แอล เหมือนตัวนี้นะคะ ก็ได้คลิปนะคะ ก็ขอบพระคุณพี่ๆเพื่อนๆทุกๆท่านที่มาอุดหนุนเลยนะคะ ใครชอบคลิปรีวิวนะ ก็ฝากกดหัวใจกดติดตามนะคะ แล้วก็เดี๋ยวมาเจอกันคลิปหน้านะ วันนี้สวัสดีนะคะ